สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอบอร์ดนะครับ เป็นบอร์ดไดร์คลาส AB นะครับ วงจร TR ศูนย์ เจ็ด V สามจุดห้า นะครับ ก็เป็นไดร์สี่ชั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สามารถขนาน ที อาร์ ได้ สองถึงสามสิบสอง คู่นะครับ ครับ ก็อาจจะดูเวอร์เกินไปนะครับ ก็อยู่ที่ท่านนะครับ จะออกแบบว่าจะใช้กี่คู่กี่คู่นะครับ ให้เหมาะกับแหล่งจ่ายนะครับ ครับ จุดต่อนะครับ ก็ปกติทั่วไปนะครับ ตามที่เคยรีวิวนะครับ ครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็เหมาะนะครับ ขับกลางขับแหลมนะครับ ขับเบสนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เอาไปทำโมดูลสำเร็จก็จะเอาไปทำสำหรับขับเบสซะมากกว่านะครับ ครับ ก็มาดูด้านหลังนะครับ ครับ ตะกั่วเงานะครับ ครับ สวยงามนะครับ ก็ใครสนใจสั่งได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ